รูปจาก
และนี่คือมื้อกลางวันกองถ่ายของเรา พี่หมวยมีอะไรแนะนำครับ มื้อกลางวันกองถ่าย
ข้าวผัดปลาทูค่ะ
ข้าวผัดปลาทู โอ้โห แล้วมีอะไรอีกครับ
อ่าราดหน้าค่ะราดหน้าหมู
ราดหน้าหมู โอ้โหลวกเส้นรอแล้ว
ดูเส้นก่อนค่ะ
ผัดเส้นรอแล้ว แล้วมีอะไรครับผม
อ่า ผัดซีอิ๊วปลาหมึกค่ะ
ผัดซีอิ๊วปลาหมึกนะครับผม นี่น่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นของประเทศสวีเดนนะครับ ที่เราจะกินกันวันนี้ และนี่ก็คือน้ำราดหน้านะครับผม โอ้โห ไม่จะมาคุณลุนช่อง ตามนั้น คิดว่าอร่อยไหมครับวันนี้
อืมอร่อยมากครับอร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
<laughs> อร่อยไว้ก่อน
ว้าว
<laughs>
ว้าว
เออ
โอ้ คิดว่าอร่อยไหม
ของดี
นี่
ของดีไม่พูดเยอะ
เบนซ์คิดว่าอร่อยไหมวันนี้
อร่อยดีครับ
<laughs>
ภาพที่คิดกับ <laughs>
สรุปหมดเยอะสุด